สวัสดีครับพบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบก.นะครับวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายน 2563 วันนี้ต้องบอกเลยว่า ในช่วงภาคบ่ายต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นนะเรียกว่าปรับตัวลดลงนะครับเรียกว่าเช้ากับบ่ายเปิดมาก็ลงตอนนี้ก็ลงไปเกือบ 15 จุดตรงจุดนี้นะอย่างที่เมื่อวานต้องบอกเลยว่าหุ้นบ้านเรานะเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงเรียกว่าปิดถึง 1,420 จุดเรียกว่าเมื่อวานนี้ที่บวกกันแบบว่าหนักๆบวกกันแรงๆนะเริ่มมาจากทางด้านของสถาบันในประเทศนะครับพอร์ตโบรกเกอร์เองแล้วก็ต่างชาติเองเนี่ยรุมกันซื้อเลยวันนี้เรียกว่าจัดหนักเลยทำให้หุ้นบ้านเราต้องบอกเลยว่าโอ้โหต้องบอกว่าเขียวขจีนะแต่พอมาวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าณตอนนี้ แรงขายนะเรียกว่า ออกมาถือเป็นการขายทำกำไรถือว่าแหมอยู่บนความสูงระดับนี้จะไม่ลงก็ดูจะประหลาดใจนะครับก็ถือว่าในขณะเดียวกันในเรื่องของดาวโจนส์ล่วงหน้านะครับก็ยังบวกกว่า 270 จุดในส่วนของตลาดยุโรปซึ่งเปิดทำการนะตอนนี้ก็ยังบวกกันแบบว่าเล็กๆรวมถึงฟิวเจอร์ของยุโรปเองก็ยัง บวกอยู่แต่บ้านเราเมื่อวานนี้ขึ้นมาแรงวันนี้ก็เป็นการทดสอบยอดดอยนะทดสอบกำลังใจว่ายังมีจิตใจกันแบบว่าหนักแน่นหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองรายการ Make Money FM 97 MHz สักครู่ครับ ครับผม
ครับคุณประสิทธิ์เดี๋ยวรอเข้ารายการพี่นิดนะครับ
ครับผม
15:41 นาทีท่านผู้ฟังอยู่กับผมพระพงษ์ทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz Quality News Station สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับดัชนีหุ้นไทยครับ 1,406.16 ลบ 14.27 จุดลด 1.00% มูลค่าการซื้อขายหนาแน่นทีเดียว 82,866.61 ล้านบาท ในช่วงนี้ครับดัชนีนั้นไซด์เวย์ออกข้างอยู่นะเอาละครับเราจะมาพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรโชติอนันต์บรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์ข่าวHOONINSIDE.com คุณประสิทธิ์อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับผม
ครับคุณประสิทธิ์ครับแหมวันนี้ตลาดพักตัวเนาะ
ก็แหมเมื่อวานต้องบอกเลยว่านะปิดตั้ง 1,420 จุดวันนี้ก็ต้องมีพักกันบ้างแหละพูดง่ายๆ
ร้อนแรงร้อนแรงเมื่อวานนี้
นะฮะเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าบวกไปนะโอ้โห31 จุดอะพูดง่ายๆวันนี้จะไม่เบรกได้อย่างไร
นั่นน่ะสิ
นะครับแต่ก็ต้องดูจาก volume trade ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นการซื้อต้องบอกเลยว่ารายใหญ่แบบเขาซื้อขายกันนะพูดง่ายๆ
ครับผม
นะแต่ก็ต้องมานั่งดูด้วยว่าปิดตลาดมาเนี่ยพอหงายไพ่มาเนี่ยนะในส่วนของสถาบันในประเทศพอร์ตโบรกเกอร์ต่างชาติเขายังคงกลมเกลียวกันซื้อต่อเนื่องหรือไม่ หรือว่าจะมีการแตกแถวแตกคงแตกคอเราคงได้เห็นกันวันนี้แหละแต่สำหรับรายย่อยเอง
ครับผม
ผมเชื่อว่านะจากเมื่อวานนี้ขายวันนี้น่าจะกลับมาเป็นผู้ซื้อคุณธนพงศ์
ครับผม
นะครับเรียกว่าถ้าพรุ่งนี้ยังบวกก็เป็นโอกาสในการขายของรายย่อย นะแต่ว่าต้องอย่าลืมนะคุณธนพงศ์นะผมว่าในเรื่องของตัวแปรเรื่องของการเมืองเอง
อือฮึ
sentiment เองในแง่ของ คนที่เล่นหุ้นในประเทศนะผมว่า
ครับ
ก็รอจับตามองเรื่องของ การที่เขาจะไปนะชุมนุมที่ นะสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะพูดง่ายๆนะด้วยว่าคงจะมาให้น้ำหนักกันในช่วงของภาคบ่ายในวันพรุ่งนี้
ครับผม
นะครับเห็นว่าเขามีการนัดกันตอนบ่าย
อือฮึ
3 โมงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ครับผมนะเห็นเขาประกาศ บนเพจ Facebook ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมคุณธนพงศ์
ในร่วมธรรมศาสตร์แล้ว
ครับผมนะเขามีการประกาศผ่าน Facebook กันตรงจุดนี้ในวันนัดกันบ่าย 3นะฮะ
ครับผม
ก็ต้องมาดูด้วยว่าจำนวนคนหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อว่านะคุณธนพงศ์นะ
ครับ
คงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่ารุนแรง นะครับคงเป็นเรื่องของการไฮปาร์การแสดงความคิดเห็นการแสดงออกทางด้านของการเมืองตรงจุดนี้
ครับ ครับ
นะครับผมว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการ ล้วงก้าวล้ำเส้นนะเรียกว่าแหมเขาขีดเส้นนี้แล้วถ้าคุณไม่ก้าว ล้ำเส้นไปเนี่ยผมว่านะทางฝั่งของเจ้าที่รัฐก็คงจะ ไม่ยอมตรงจุดนี้ นะครับเรียกว่าก็อย่าให้การชุมนุมมีขอบเขตแล้วกันตรงจุดนี้นะฮะเรียกว่า
ครับผม อือฮึ
นะเรียกว่าการแสดงออกทางการเมืองก็ถือว่าก็ต้องปลดปล่อยนะครับผมเชื่อว่าวัยรุ่น หรือว่าเด็กๆก็ต้องให้เขามีเวทีในการแสดงความคิดเห็นตรงจุดนี้
ครับ ครับผม
นะครับถือว่าเป็นอีกหน้าหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งของประวัติศาสตร์ทางด้านของการเมืองไทยต้องบอกเลยว่า น่าเรียกว่าคนรุ่นใหม่ก็เริ่มจำนวน มากขึ้นมากขึ้นอ่ะพูดง่ายๆนะคนที่อยู่บนโลกนี้มันก็เริ่มชราลงไปเรื่อยๆแก่ไปเรื่อยๆนะ
ครับ อืม
ก็คลื่นลูกหลังนะมักจะมานะเรียกว่ามาแรงอ่ะพูดง่ายๆนะครับก็ต้องมานั่งติดตามกันนะสำหรับว่าเรื่องของบรรยากาศทางการเมืองแต่ว่า
ครับ
ทั่วโลกนักลงทุนทั่วโลกนี้ให้ความสนใจเรื่องของความคืบหน้าของวัคซีน
ครับ
นะครับเรื่องของวัคซีนนะเรียกว่าโอ้โหแต่ละค่ายก็บอกแหมประสิทธิภาพแบบ การรักษานี่เริ่มแบบเปอร์เซ็นต์เริ่มสูงขึ้นนะคุณธนพงศ์นะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นความหวังต้องบอกเลยว่าของทั่วโลกนะในขณะเดียวกันเรื่องของการถ่ายโอนอำนาจนะเรียกว่าจากทรัมป์เองไปสู่ไบเดนเองก็มีความชัดเจนมากขึ้น
ครับ
นะเรียกว่าเจเยเลนก็จะมาเป็นคุณคลังสหรัฐคนใหม่นะเราได้เห็นโฉมหน้าของครม.ของคุณไบเดนนะพูดง่ายๆครับผม
ครับ คืนนี้ ก็จะได้เห็นโฉมหน้าครม.ของโจไบเดนละแล้วก็ทรัมป์ก็ถอยละ
ครับผม
ยอมรับละ
นะจากเดิมที่ผ่านมาต้องบอกว่าทรัมป์เนี่ยแบบพยายามแบบว่าแหมคัดค้านว่าการเลือกตั้งมันไม่อย่างงุ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะตอนหลังก็เรื่องก็ออกมาแล้วก็สุดท้ายก็คงจะ
ครับผม
ยอมรับแบบในรูปแบบของทรัมป์แล้วกันเอางี้แล้วกัน
ครับผม
นะแต่เขาก็ดังถือมีความน่ารักมีสปิริตนะที่แบบว่าเขาไม่ได้แบบว่าแหม ขัดขวาง นะในแง่ของการโอนอำนาจนะก็ถือว่าเป็นการเดินตาม process กันไปแต่ถือว่าเป็นการเมืองของสหรัฐก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามี pattern มีรูปแบบนะมีประเพณีที่ถือว่ามีความแข็งแรงแล้วกันในจุดนี้
ครับ
นะครับเรียกว่าก็นะก็ดูกันไปในส่วนของสหรัฐต้องบอกเลยว่าพอไบเดนมาเรื่องของการเจรจาการค้าเองอะไรเองนี่ก็น่าจะ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะเรื่องของการเจรจาทางการค้าโลกระหว่างสหรัฐกับจีนนะในส่วนของปีหน้าเนี่ยคงจะ
ครับ
เรียกว่า แลกลิ้นจูบปากกันนะนัวเนียเอางี้แล้วกัน
<laughs>
นะก็ถือว่าจากเดิมเหมือนว่าโอ้โหไม่เผาผีแบบว่าแบบสู้รบตบมือกันแต่ว่าปีหน้าเองไบเดนมาเองคิดว่าเรื่องของสัมพันธภาพต่างๆหรือบรรยากาศนี่น่าจะดูดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับเรียกว่าหุ้นทั่วโลกก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมารับข่าวแบบเล่นกันแบบอนาคตไปเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
นะครับยังไงก็ต้องมานั่งดูเรื่องของกระแสเงินตรงนี้ว่านะยังคงที่จะหลั่งไหลมาสู่ตลาดหุ้นไทยเนี่ย มากน้อยแค่ไหน
ครับผม
นะครับต้องดูด้วยว่ายุคของไบเดนมาเนี่ยฝรั่งจะกลับมาซื้อเป็นแสนแสนล้านหรือไม่
อือฮึ
นะอย่างที่ขายมาเป็นแสนแสนล้านเหมือนกันนี่ว่าต่อเนื่องต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดเขาเม็ดเงินกลับมาจริงๆนะคุณธนพงศ์นะ
ครับ
ผมว่าอินเด็กเนี่ยคงแบบว่า แม่นะต้องมานั่งลุ้นด้วยว่าแนวตรงแนวต้านจะถูกทำลายลงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคุณธนพงศ์
เขามีการมองไปถึง 1,500 กันเลยนะเนี่ย
ก็คือบนเรื่องของ
ใช่ไหม
fund flow แล้วกันคุณธนพงศ์
เรื่องของฟันโฟ อันนี้ต้องบอกก่อนนะท่านผู้ฟังอย่าไปมองเรื่องพื้นฐานอะไรนะอย่าไปมองเรื่องพีตลาดอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของฟันโฟล้วนๆนะครับเพราะว่าโจไบเดนมาเนี่ยเป็นอันรู้กันว่าหนึ่งในนโยบายของเขาก็คือการขึ้นภาษี
ฟันโฟล้วนๆ <laughs>
ของบริษัทจดทะเบียนนั่นก็หมายความว่าบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐนั้นจะเริ่มผลประกอบการจะเริ่มไม่ดีแล้วเพราะว่าโจไบเดนจะขึ้นภาษีจะเก็บภาษีเพิ่มเพื่อมาช่วยอุดการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจครับที่เม็ดเงินเนี่ยมันจะไหลออกแล้วก็มาสู่ในตลาด emerging market แล้วก็ตลาดหุ้นไทยนะครับถ้าเทียบกันกับในกลุ่มทิปเนี่ยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะตลาดหุ้นไทยนั้นถือว่าขึ้นช้ากว่านะครับ ก็คือมันมี2แนวก็คือว่าอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์เนี่ยต้องไหลลงมาหา SET Index บ้านเราก็คือต้องขายในทางกลับกันถ้าอินโดฟิลิปปินส์นะไม่ถูกขายเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็ต้องถูกซื้อขึ้นไปเพื่อจะไปเทียบเท่ากับอินโดฟิลิปปินส์ฮะคุณประสิทธิ์
เรียกว่าเป็นการถ่วงน้ำหนักแล้วกันในจุดนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะคง
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเห็นแล้วว่าตลาดหุ้นไทยนั้นถูกซื้อขึ้นเพื่อที่จะไปอยู่แนวเดียวกันกับตลาดหุ้นอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับ
ครับผมเรียกว่าเรื่องของ fund flow ต้องบอกเลยว่ามันก็จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนแล้วกันนะคนที่เล่นก็ต้องเล่นแบบว่าโหน
ครับผม
fund flow คุณจะโหน sector ไหนนะคุณไม่พ้นนะหุ้น SET 50 SET 100 SET HD คุณธนพงศ์นะเรียกว่าเป็นขาประจำแล้วกัน
ครับผม ครับ
นะเป็นหน้าเดิมๆอะพูดง่ายๆนะครอบครัวปตท.เองอะไรก็เล่นกันวนอยู่แค่นี้นะฮะตรงจุดนี้
อืม ใช่ครับ
นะครับในการเล่นก็ต้องแบบว่าเกาะกระแสนะเรียกว่าโหนรถเรือนะโหนเรือเมให้กันแบบว่า
อืม
ดีๆแล้วกันแต่อย่าลืมนะว่าการที่ราคาขึ้นนะก็ต้องมีจังหวะในการพักอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ครับผม
นะครับเป็นการวัดน้ำอดน้ำทนนะพูดง่ายๆของคนที่
อืม
เล่นนะในช่วงของต้องบอกเลยนะครับว่ากระแสฟันโฟไหลเข้ามาต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ใช่เกมของหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กทั้งกระดาน
ครับ ครับ
นะแต่ก็ต้องมาดูโฟกัสกันแบบว่าเป็นรายตัวนะครับเรียกว่าเขาเดินหมากเดินเกมกันอย่างไรนะครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมมีหุ้นอยู่2ตัวนะครับเรียกว่านั่นคือ
ครับผม ครับผม ครับ
คนละธุรกิจนะครับนั่นคือตัวนั้นคือตัวของ Leo นะครับกับตัวของ NCAP คุณธนพงศ์
ครับ
ต้องบอกเลยว่า
เดี๋ยวแกนแคปโอ้สู้กันน่าดูเลยนะสองตัวเนี้ย
เป็นราคาที่แบบว่าไม่ยอมแพ้นะเหมือนกับคนหนึ่งมือซ้ายคนหนึ่งมือขวาแล้วก็ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับกันแล้วจังหวะในการย่อจังหวะในการสโลว์เนี่ย
ใช่ใช่
เขามีศิลปะมีชั้นเชิงนะคุณธนพงศ์นะ
อ่า ครับผม
ก็ต้องดูที่ว่านะว่าแหมหัตถ์พระเจ้าเนี่ยจะไปได้ขนาดไหนใครจะทะลุ6บาทได้ก่อนกัน นะเรียกว่าเป้าหมายเดินทางไกลเนี่ยจะเป็นอย่างไรคุณธนพงศ์
ลุ้นกันน่าดู ครับผม
นะต้องมานั่งดูกันแบบว่ายาวๆอ่ะพูดง่ายๆนะสำหรับหุ้นทั้ง
ครับ
ลีโอเองทั้ง NCAP เองมีดีกันคนได้อย่าง
ครับ
นะเรียกว่าตัวของ
ถูกฮะดีกันคนละอย่าง
ครับผมตัว
แต่ว่าลีโอนี่มีบวกมานิดนึงก็คือว่าวันก่อนเนี่ยที่เห็นข่าวไหมที่ประชาชาติธุรกิจลงอ่ะเรื่องที่ว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยขาดแคลน
ครับผมนะฮะเรียกว่า
โอ้อันนี้นี่ไม่ธรรมดานะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าท่านผู้ฟังฮะคือเรื่องนี้เนี่ยเราคุยตั้งแต่ลีโอก่อนเข้าตลาดนะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ว่าโอ้นี่สัญญาณเนี่ยการส่งออกเนี่ยมาแรงมากๆเราโดยเฉพาะเข้าสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะแล้วแต่ว่าข่าวประชาชาติเนี่ยเพิ่งลงได้ไม่เท่าไหร่เองนะฮะเห็นว่าสัญญาณเหล่านี้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรดีนักหนาทำไมหุ้นถึงได้ขึ้นขนาดนี้นี่ครับคือไปดูข่าวที่กระทรวงพาณิชย์หรือว่าใครก็ตามเนี่ยที่มีออกมาเรื่องที่ว่าค่าระวางเรือเพิ่มขึ้นนะหรือว่าปริมาณตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่มันมีไม่พอใช้ คืออย่างของลีโอที่ถูกจองไปประมาณสัก 3-4 เดือนนะคุณประสิทธิ์
ครับผมนะก็เรียกว่าธุรกิจเขาแบบว่า
นะ แน่นนะแน่น
ของขาดอ่ะของขาด
ใช่ของขาด
นะของขาด
แล้วมาทั้ง sea freight air freight เลยนะรอบนี้
ครับผม นะนั่นคือตัวธุรกิจแต่ถ้ามาดูตัวของ NCAP คุณธน พงศ์
NCAP NCAP
นะต้องบอกเลยว่าโอ้โหดู
NCAP
structure การถือหุ้นของ NCAP แล้วต้องบอกเลยว่า มีระดับกันทั้งนั้น
เขาเรียกระดับแต่วงการเรียกระดับโคตรเซียนใช่ไหม
นะ <laughs> ถือเป็นนะขายไม่เป็นเอางี้ละกัน นะยี่ห้อนี้คงไม่หวังแค่2เด้งแล้วเลิกกลับบ้านตีหัวไม่ใช่นะฮะ
ใช่ ไปดูอดีตได้
ครับผมเรียกว่า record ในอดีตจะเป็นการตอบโจทย์นะเป็นการ แง่มุมของการลงทุนแล้วกัน
คือต้องบอกท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่าคือวิธีคิดของนักลงทุนเนี่ยรุ่นใหม่ๆเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ผมบอกเลยว่าบรรดาโคตรเซียนเหล่านี้เนี่ย นานๆเนี่ยเข้ามาที
ครับผม
และเขาไม่มากินหรอกแบบโอ้โหแบบคันเล็กๆเนี่ยโอ้โหนี่เขากินกันแบบ คือรวดเดียวเนี่ยอยู่กันไปเลย5 ปี 10 ปีประมาณเนี้ย
ครับผมและที่สำคัญนะคุณธนพงศ์นะแต่ละท่านที่เนี่ยก็ต่างมีธุรกิจ
ใช่ไหมเขา ครับ
ทำอยู่ในมืออยู่แล้วอะ
ใช่ครับ
อยู่ ที่ว่าเอ๊ะจะ ซินเนยีจะเอื้อธุรกิจกันเนี่ยอย่างไรนะทำให้ NCAP เนี้ยว่าเติบโต
ครับ
นะครับแต่ว่าคงไม่แบบว่าแหมนะ NCAP ก็รู้อยู่แล้วว่าทำธุรกิจอะไรนะคุณธนพงศ์นะในขณะเดียวกันหุ้นใหญ่ของ NCAP เองคือใคร
แหม คันปากเหมือนกัน
<laughs>
คือเป็นคำว่าคันปากเนี่ยท่านผู้ฟังไม่ได้หมายว่าผมไม่รู้อะไรมานะแต่เพียงแต่ว่าเรามองเกมเนี่ยในระหว่างผู้ถือหุ้นด้วยกันน่ะอย่างที่คุณประสิทธิ์บอกว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยเขามีธุรกิจอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีธุรกิจอยู่เนี่ยบางทีเราก็คันปากนะบางเรื่องเอ๊ะมันอาจจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เราตอบไม่ได้นะครับพวกนี้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือว่าคุณประสิทธิ์เองเนี่ยทั้งหมดที่เป็นประสบการณ์มันหาตำราที่ไหนไม่ได้หรอกครับในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราบอกมาเนี่ยหรือไม่ก็วิธีการเลือกหุ้นของเราเนี่ยเราตอบไม่ได้ถูกไหมคุณประสิทธิ์
ครับผม
มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆอ่ะตำราที่ไหนคุณไม่มีคุณไปเอาตำราไหนเนี่ยแล้วก็มาเอามาจับไว้วิธีคิดของผมกับคุณประสิทธิ์เนี่ยคุณจับไม่ได้คุณไม่มีทางเลยคุณไม่มีทางผมกล้าอย่างนี้เลยฮะ
ครับผมนะต้องบอกเลยว่า NCAP ต้องดูว่าอ่ะใครถือหุ้นใหญ่นะผมเลยอ่ะเขาบอกเอ้ยคอมเซเว่นไงนะผมก็เชื่อว่าคอมเซเว่นก็มาเบ่งบานบานตะเกียงจน
ครับ
มันโตแบบว่า เต็มที่แล้วอะ
ใช่
นะเรือลำใหม่เนี่ยมันกำลังแบบกำลังขยายเอางี้แล้วกันนะเรือลำใหม่เขา
หรือไม่อ่ะอย่างซินเน็กเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในผู้ถือหุ้นใช่ไหม
ครับผมใช่ครับผม
ซินเน็กนี่ก็โอ้โหซินเน็กนี่ยังเขายังโตอยู่นะ 5G เนี่ยยังไงซินเน็กก็โตพวก gadget เนี่ยซินเน็กนี่ได้ซินเน็กได้ถามคอมเซเว่นได้ไหมได้อีก
ครับผม
อ่ะต่อไป
นะผมว่าก็เป็นอะไรที่ต้องดู
ท่านต่อไป
ยาว
ท่านต่อไปอีกใครอีกคนนึงไง
ๆอ๋อ EA ใช่ไหมฮะ คุณสมโพธิอาหุไนนะฮะ
คุณสมโภชคุณสมโภช
เออ
คุณสมโภชนี่ไม่ธรรมดานะครับเขาคือใครคุณประสิทธิ์
ครับ นะก็คือพลังงานบริสุทธิ์ใช่ไหมฮะพูดง่าย
เขาคือผู้ก่อตั้ง e-finance บอกไปเลย
ๆอ๋อ อันนั้นเขาเป็นเจ้าของเขารู้กันอยู่แล้วคุณธนพงศ์อันนั้นเขารู้กันอยู่แล้ว
ใช่ไหม ไอ้ไม่เด็กรุ่นใหม่บางทีไม่รู้ไง
อ้าวเหรอ
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้หรอกพวกเด็กรุ่นเล่นหุ้นรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่รู้ว่าคุณสมโภชนี่แหละวิธีคิดที่มี e-finance มาทุกวันนี้ที่โบรกเกอร์ต้องมาใช้เนี่ยมาจากหัวคุณสมโภช
อืมครับผมใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นนี่คือความไม่ธรรมดาของคนคนนี้เพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยเวลาเขาไปถือหุ้นตัวไหนเนี่ยคุณจะต้องจับตาเลยฮะ
ครับผมเรียกว่าเป็นความแหลมคมทางความคิดและทางปัญญาเอางี้แล้วกัน
ครับผม
นะครับเรียกว่าก็ถือว่าเป็นมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนนะฮะเรียกว่าศาสตราวุธได้ครบมือนะฮะตรงจุดนี้ก็ถือว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะจากคุณสมโภชอาหุไนยมาสู่เฮียกันกุล
ครับ ฮะ ครับ
นะนั่นก็โอ้โหเงินหลายพันล้าน
กอดอยู่ใช่ไหม
กอดอยู่โอ้หนุนนอนเตียงนี่แบบ ซ่อนเงินซ่อนทองอ่ะเอางี้แล้วกันนะเนาะเฮีย รวยสุดๆแล้วเอางี้แล้วกัน
เออ เออ
นะลองมาดูที่ว่ากันกุลเองที่เขาบอกโปรเจกต์ที่เวียดนามเขาจะ success เนี่ยคุณธนพงศ์ดูที่ว่าเขาจะปิดดีลเนี่ยได้วันที่เท่าไหร่
ฮะ เขาบอกจะปิดภายในไตรมาส 4นี้นะท่านผู้ฟังติดตามดูดีๆ
นี่กับพฤศจิกาแล้วนะไปนะพรุ่งนี้เงินเดือนออกนะ25นะ <laughs> นะ ผมว่าทั้ง เฮียต้องเร่งๆหน่อยนะ
ครับ
เร่งๆหน่อยปิดดีลให้แบบว่าแหม complete สมบูรณ์เอาเงี้ยนะตรงจุดนี้
ครับ
เนี่ยพูดถึงเฮียสมบูรณ์แล้ววันนี้วันเกิดของแกนะต้อง happy birthday
วันนี้ใช่ไหมคุณสมบูรณ์ใช่ไหม
วันนี้นะวันนี้มันเกิด
อืม
ด็อกเตอร์สมบูรณ์
ครับ
นะ ก็ขอให้มีความสุขนะเรียกว่าตอนนี้กำลังร่ำเรียนวิชาอยู่ที่วปอ
ครับผม
นะฮะเรียกว่า
อืม
วันนี้แบบไปดูงานนะพูดง่ายๆ
ครับผม
นะครับคืนนี้คงจะเฉลิมฉลองกับครอบครัวมั่งครับตรงนี้คุณธนพงศ์
อืม อ่า
นะฮะเรียกว่าก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แบบว่ามีองค์ประกอบครบเนาะสำหรับตัวของ NCAP เองต้องอย่าลืมนะว่าไม่ค่อยมีใครคุยกันนะ
ใช่ครับ
ผมว่ารายการไหนก็ไม่มีใครคุยแบบเราที่แบบว่ามาคุยกันแบบว่าสองคนที่
นะ
MCAP เป็นยังไงอะไรยังไง
อ่า
นะโฆษณากันไปได้เนาะ
เออโฆษณาก็ไม่ได้ เพื่อท่านผู้ฟังนะเพื่อท่านนักลงทุนไง คุณฟังมาเนี่ยคุณไปเชื่อมโยงกันเองนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันเนี่ยคุณต้องคิดได้เวลาคุณเปิด e-finance ดูเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเปิด e-finance ดูเนี่ยคุณนึกหน้าสมโภชไปเลยว่าเนี่ยคือคนนี้เป็นคนคิด
ใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นต้นตำรับแล้วกันนะสมัยยุคอินเทอร์เน็ตบูมโอ้ไม่อยากเล่าเนาะพูดง่ายๆมันนานมันเก่าไปนะเอาพูดง่ายๆว่าเขามีความล้ำสมัยเอางี้แล้วกันนะตรงจุดนี้ก็ถือว่ามาได้ถูกที่ถูกจังหวะนะตัวนี้ก็ถือว่ามีความ
ครับผม ครับผม อือฮึ ครับ ครับผม
ครบเครื่อง นะก็ต้องมาดูด้วยว่า
ครับผม
NCAP เนี่ยเกมจะแปรทัพเนี่ยกระโดดไปข้างหน้าเป็นกบนะอย่างไรนะก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกัน
ครับผม
นะครับเรียกว่าธุรกิจเขาไม่ใช่ขี้เหร่นะเขามีการเติบโตเดี๋ยวเขาพูดเอาสังเกตไหมว่า NCAP เนี่ย นะในหลายหุ้น IPO ได้หลายตัวนะเขาจะมีการ PR แต่ตัว NCAP นี่เงียบมาก
เงียบใช่
เงียบมากนะหน้าตาผู้บริหารเป็นไงผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยจำไม่ได้แล้วลืม <laughs> จำได้แต่อะไรนะ JR พี่ใหญ่
JR พี่ใหญ่
นะเห็นว่าปิดจองกันแล้วมั้งวันนี้คุณธนพงศ์
ใช่ครับใช่ครับอุ JR นี่ก็ไม่ธรรมดานะคุณประสิทธิ์อ่ะ
ครับผมถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตาม
เออ
นะครับน่าติดตามไปตามหุ้น
เออ
JR ถือว่าไปอยู่ในมือของพี่แก่เนาะ พี่สมภพนะเรียกว่ากีระสุนทรพงศ์นะถือว่าโอ้โหเป็นเรียกว่าเป็น
ครับ อือฮึ
IB กระบี่มือหนึ่งของมินันเซียไซรัส
ครับผม
นะถามว่าโปรไฟล์เป็นยังไงนึกถึงอีออนไว้นะสมัยโนมุระพัฒนสินแกเป็นคนที่ปั้นอีออนเนี่ยเข้าตลาดหุ้น
ครับผม
เรียกว่าแจ้งเกิดเลยนะพูดง่ายๆสำหรับคุณสมภพนะหรือพี่แกะเองตรงจุดนี้
ครับผม
เรียกว่าหุ้นในค่ายของมินัน
เอาไว้พรุ่งนี้เราจะมาคุยเรื่อง research ให้ฟังสำหรับ JR นะฮะวันนี้ยังคุยไม่ได้ <laughs> โอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคุณตัวนี้อ่ะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วครับ
<laughs> นะ ครับผมนะยังไงก็จับตามองนะในเมื่อเกมใหญ่เขาพักเราก็ต้องพักเราก็มาดูดิหุ้นที่เราคุยกันเนี่ยเป็นอย่างไรนะอย่าลืมทำการบ้านครับผม
ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ฟัง
ครับผมนั่นคือการพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองในการ Make Money FM 97 MHz ซึ่งมีการพูดคุยกันหนึ่งหุ้น2ตัวหลักๆต้องบอกเลยว่านั่นคือตัวของ Rio นะแล้วก็ NCAP เมื่อกี้นี้ผมเชื่อว่านักลงทุนพอได้ฟังที่เรา คุยกันแล้วเนี่ยไปศึกษาไปทำการบ้านให้ดีๆว่าธุรกิจเขามีการอัตราการเติบโตอย่างไรไซเคิลวงจรของธุรกิจนี้อยู่ตรง process ไหนตรงนี้เพื่อที่จะใช้สิ่งเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนสำหรับรายการบุกโต๊ะข่าวบก.ในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม